สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่งานเยอะมาก ไม่ค่อยได้มีเวลามาอัดคลิปนะคะ ก็อยากจะฝากบอกแฟนคลับหรือ FC ไม่ได้ลงคลิปมาก วันนี้นะคะพี่อามี่จะมาคุยกันถึงในเรื่องที่ว่า ใครที่มี plan อยากจะมาอยู่ในประเทศอิสราเอลในฐานะที่เป็นวีซ่าแฟนและก็วีซ่าแต่งงานนะคะ อยากให้คำนึงนิดหนึ่งว่าสิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมตัวน่ะมีอะไรบ้าง เอาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ในยุคปัจจุบันนี้กับยุคก่อนมันต่างกันค่อนข้างจะมาก เมื่อก่อนนะคะ ช่วงที่ 20 กว่าปีที่แล้วที่พี่อาร์มี่มาในประเทศอิสราเอลเนี่ย ช่วงนั้นก็จะมาวีซ่าเหมือนเราเป็นวีซ่าท่องเที่ยวก่อน เป็นวีซ่าเชิญจากคุณสามี แล้วก็ทำการต่อวีซ่าแล้วก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆ แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้น ทุกวันนี้ค่อนข้างจะยาก เพราะว่าชาวต่างชาติหรือคนที่มาจากประเทศอื่น เพื่อที่จะมาแต่งงานหรือจะมาอยู่ในฐานะแฟนก็ได้นะคะ ในประเทศอิสราเอลค่อนข้างเยอะ กฎทุกอย่างมันค่อนข้างเข้มกว่าเมื่อก่อน เขาจะมีข้อจำกัดค่อนข้างมาก เพราะว่าถ้าคุณคิดที่จะคบกับคนที่อิสราเอลหรือมี plan หรือว่าคบกันอยู่แล้ว หรือมีครอบครัวอยู่แล้วในที่ประเทศอื่นๆ จะเป็นที่ประเทศไทยหรือหลาย ๆ ประเทศรอบโลกนะคะ ที่มีสามีเป็นคนยิวแล้วต้องการที่จะอพยพมาอยู่ในประเทศอิสราเอล ต้องคำนึงแบบไหนบ้าง ถ้าคนที่ตามสามีมาจากฝั่งยุโรปจะง่ายกว่าที่จะมาจากฝั่งเอเชีย เพราะว่าทางฝั่งยุโรปเนี่ยจะมีการพิสูจจะมีการทำเอกสารค่อนข้างจะแตกต่างกับทางฝั่งประเทศไทยหรือทางฝั่งเอเชีย เพราะว่าฝั่งยุโรปกับประเทศอิสราเอลเขาค่อนข้างจะเปิดรับมากกว่า เขาค่อนข้างจะไม่ซับซ้อนเท่ากับคนที่มาจากฝั่งเอเชีย ถ้าฝั่งเอเชียส่วนมากก็คือจะมาในฐานะที่เป็นแฟนกัน แล้วก็มาแต่งงาน แล้วในสถานการณ์แบบนี้มันเลยทำให้มีข้อจำกัด เพราะว่าประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่ต้อนรับคนที่มีเชื้อชาติยิวอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดคนอย่างหน้าเหมือนพี่อามี่ซึ่งเป็นคนเอเชียหรือเป็นคนที่ไม่ใช่ยิว มันมีข้อจำกัดมากมาย ถ้าคุณมีแฟนแล้วแฟนของคุณรับรองคุณ แล้วยอมที่จะทำเรื่องให้คุณเข้ามาอยู่ในประเทศอิสราเอล อีกอย่างหนึ่งที่มันจะง่ายขึ้น หรือจะมาในลักษณะท่องเที่ยวเพื่อที่จะได้มารู้จักกับครอบครัวของแฟนก่อน แล้วกลับไปแล้วก็ทำเรื่องมาใหม่ ก็จะมีหลาย ๆ ประเด็นกันไป ก็จะมีข้อจำกัดแตกต่างกันไป แต่สิ่งสำคัญสำคัญมาก ๆ เลย ที่คนไทยคนหนึ่งที่เคยมาอยู่แล้วใช้ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ใช้ประสบการณ์ของตัวเองมาพูดเนี่ย ต้องเจออะไรบ้าง อันดับแรกเลย คุณต้องรู้จักฝ่ายชายให้ลึกพอสมควร ทำไมถึงว่าต้องรู้จักฝ่ายชายให้ลึกพอสมควร เพราะว่า เวลาคุณ เจอคำถาม ถ้าคุณคิดที่จะไปอยู่ในประเทศของเขา หรือว่าคุณยังไม่ได้เดินทาง คุณยังอยู่ในประเทศของประเทศปลายทางอยู่ กำลังทำเรื่องเพื่อที่จะเข้ามาอยู่ในประเทศอิสราเอล การที่จะรู้จักเผินๆ มันจะทำให้คุณมีโอกาสน้อยมาก เพราะประเทศอิสราเอลเนี่ย เป็นประเทศ ที่แตกต่างจากหลายๆประเทศบนโลกใบนี้ เขาจะถามคำถาม ซึ่งเป็นคำถาม ถ้าคนคู่นั้น อยู่ด้วยกันจริงๆ ทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย ต้องรู้จักกันจริงๆ การรู้จักไม่ใช่แค่รู้จักเธอกับฉัน มันไม่พอ ฝ่ายหญิงจะต้องรู้จักฝ่ายชาย พ่อแม่ฝ่ายชายชื่ออะไร พี่น้องฝ่ายชายชื่ออะไร ญาติโกโหติกาของฝ่ายชายที่เป็นคนใกล้ตัวของฝ่ายชายชื่ออะไร หรือ แม้กระทั่ง ฝ่ายชายเคยแต่งงานมาก่อน ลูกของฝ่ายชายชื่ออะไร เมียเก่าของฝ่ายชายชื่ออะไร บางครั้งจะต้องเจอคำถามด้วยนะคะว่าเพราะสาเหตุอะไร แฟนเราอะ ทำไมถึงเลิกกันกับเมียของเขา ซึ่งจริงๆแล้วบางคนอาจจะมองว่าน่าเกลียดไปไหม ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งรู้เรื่องว่าเขาจะเลิกเมื่อไหร่ เขาจะเลิกกันยังไง ใช่ มองดูอะมันเหมือนไม่จำเป็น แต่ประเทศนี้เขาต้องการรู้จริงๆว่าถ้าคุณ คบกับผู้ชายคนนี้จริงๆ คุณทั้งสองคนจะต้องไม่มีอะไรปิดบังกัน บางคนไม่อยากเอาเรื่องอดีต เล่าให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะจุดตรงนี้เป็นจุดที่เขามองข้ามไม่ได้ เพราะเขาอยากจะรู้ถ้าคุณคบกับผู้ชายคนนี้จริง ทำไมเหตุผลตรงนี้ที่เขาจะถามคำถามตรงนี้ เพราะว่า มันมีบางชาติที่เขามาอยู่ในประเทศอิสราเอล เขาจ้างแต่ง พอการจ้างแต่ง คุณไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆ คุณไม่ได้ใช้ชีวิตที่จะไปพบปะ ครอบครัวของฝ่ายชายจริงๆ คุณจะไม่รู้อะไรเลย แม้แต่กระทั่งการเปิดบัญชีร่วมกัน หรืออะไรที่เล็กๆน้อยๆร่วมกัน ถ้าคุณอยู่ด้วยกันจริง คุณต้องรู้จุดนั้น ขนาดนะคะ ขนาดบางคนเนี่ยอยู่ด้วยกันจริงๆ แต่ความที่ คำถามอะไรที่มันละเอียดอ่อนมากๆแบบนี้ เขานึกไม่ถึง แต่ถ้าเกิดบางคนน่ะเดินเรื่องโดยใช้ทนายหรือทนายอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะบอกว่าคำถามพวกนี้คุณต้องไปเตรียมตัวมา คุณต้องไปซ้อมมา ว่าคุณต้องรู้จัก แล้วไม่ใช่แค่เราต้องรู้จักฝ่ายชาย ฝ่ายเดียวนะ ฝ่ายชายต้องรู้จักเราด้วย ถ้าสมมติว่าตัวฝ่ายหญิงเคยแต่งงาน มีลูก ลูกอายุเท่าไหร่ สามีเก่าชื่ออะไร แล้วก็คุณเลิกกันเมื่อไหร่ ฝ่ายชายจะต้องรู้จักเราในจุดตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าฝ่ายหญิงจะต้องรู้จักฝ่ายชายอย่างเดียว ในบางครั้งหลายๆคนไม่ได้นึกถึงตรงนั้น ก็เลยคิดว่ามันไม่จำเป็น ไม่ได้เรียนรู้อะไรมาก บอกได้เลยนะคะว่าคำถามบางคำถาม เป็นคำถามที่เขาถามแม้แต่กระทั่งถ้าเกิดคุณอยู่ ในบ้านของฝ่ายชายจริงๆ เขาจะถามแม้แต่กระทั่งตู้เสื้อผ้าในบ้าน ที่คุณอยู่ มีกี่ตู้ ห้องครัว สีอะไรบ้าง กางเกงในของสามีของคุณเนี่ยสีอะไร สามีคุณชอบกินอะไร แล้วเวลาเขาถาม เขาจะแยกกันถาม เขาจะไม่นั่งถาม พร้อมกันแล้วก็ช่วยกันตอบ จะไม่ใช่ เขาจะจับผู้หญิงหรือผู้ชายน่ะถามก่อน แล้วจะเอาผู้หญิงไปรออีกห้องหนึ่ง พอเขาสัมภาษณ์ฝ่ายชายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะเรียกฝ่ายหญิงสลับกันมาแล้วถาม แล้วเขาจะถามคำถามเดียวกัน แล้วเขาจะดูว่าสองคนตอบคำถามที่เขาถามไปตรงกันไหม การสัมภาษณ์เพื่อที่จะรับคน เข้ามาอยู่ในประเทศอิสราเอล เหมือนมาเป็นพลเมืองของประเทศอิสราเอล ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เขาใช้จิตวิทยาค่อนข้างจะสูง บางคนไม่ได้ภาษา เขาก็จะมีล่ามให้ ล่ามก็จะใช้ล่ามที่เป็นภาษาของฝ่ายหญิง มาถามแล้วก็ตอบ สิ่งที่ควรห้าม ที่รุ่นพี่คนหนึ่งอยากจะแนะนำ อย่าโกหก ถ้าสมมุติว่าเขาถามเรา แล้วเราคิดว่าเราจะตอบ เขาเพื่อให้มันผ่านไป จำไว้อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคนที่มองเห็นถึงเหตุผลตรงนี้ แล้วอยากจะเดินเรื่องที่จะมาอยู่ในประเทศอิสราเอลคำนึงตรงนี้ไว้เลย คำถามทุกคำถามที่เราเคยตอบไป เขาจดไว้หมด เขา record ไว้หมด แล้วรอบต่อไปในช่วงระยะเวลาที่เราจะต้องต่อวีซ่า ทุกปีทุกปีจนครบ 4 ปีกว่าๆหรือ 5 ปีแล้วก่อนที่เราจะยื่นเป็นสัญชาติของเขาจริงๆเนี่ย เขาจะเอาคำถามที่เคยถามเราเนี่ยมาถามเราอีกรอบหนึ่ง นี่แหละเขาก็จะได้รู้ว่าเราโกหกหรือไม่โกหกหรือไม่ทุกๆปี เวลาเราต้องไปต่อวีซ่าเขาก็จะมีการถามคำถามของเขา ที่อยู่ในข้อมูลของเขาอะค่อนข้างเยอะแต่เราไม่รู้ว่าคนคนนั้นจะโดนเลือกคำถามไหนมาถามนะคะตัวพี่อามี่เองเคยถามแม้แต่กระทั่งว่าช่วงวันสำคัญในวันเกิดเนี่ย ไปทำอะไร หรือไม่ก็ออกไปทานอาหารข้างนอกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แล้วก็ เมื่อเช้านี้ ทานอะไรมาก่อนที่จะออกมา จากบ้าน คำถามบางคำถามบางคนคิดว่ามันดูอีเดียต เฮ้ยไม่รู้ถามไปทำไม แต่นั่นแหละเขาจะได้รู้ เขาจะได้ดูว่าเราอยู่ด้วยกันจริงๆ และตัวเรากับตัวผู้ชายรู้จักกันจริงๆทำไมพี่อามี่อยากจะเอาเรื่องนี้มาพูด เพราะว่ามีผู้หญิงไทยหลายคนที่กำลังคบกับคนอิสราเอลอยู่ แล้วต้องการที่จะทำเรื่อง มาที่อิสราเอล บอกได้เลยว่าคนอิสราเอลจริงๆ เขาไม่ได้รู้อะไรมากมาย คนที่จะรู้เรื่องพวกนี้มากก็คือคนที่เคยแต่งงานกับชาวต่างชาติ เขาจะต้องไปที่อำเภอแล้วเขาจะเจอคำถามพวกนี้ ถ้าคนทั่วๆไปที่เขากำลังคิดว่า เออ ฉันรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันอยากจะเอาผู้หญิงคนนี้มาที่ประเทศอิสราเอลมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือว่าเป็นแฟนฉันหรือมาเที่ยวหาฉันอย่างเงี้ย เขาคิดอย่างเงี้ย เขาคิด เพราะว่าเขาไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเขาได้สัมผัสโดยที่เขาไปอำเภอไปเดินเรื่องไปเดินเอกสารแล้วอ่ะเขาจะรู้ แต่บางคนเขาก็ยังถามว่า ในเมื่อแต่งงานแล้วอ่ะทำไมไม่ได้บัตรประชาชนเลยทำไมไม่ได้นั่นทำไมไม่ได้สิทธินี้เลย มันไม่ได้ง่าย ๆ เพราะในวันที่ช่วงที่เราไปแรกๆอ่ะ นัดแรกที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยบางคนอาจจะได้วีซ่าแค่1เดือน ใน ประเทศไทยก่อน แล้วก็บินไปอยู่ในประเทศอิสราเอล ถ้าไปในวีซ่าแต่งงานก็เหมือนกัน ก็จะได้วีซ่าที่สแตมป์จากเมืองไทยไปก่อน 1 เดือนหรือ 2 เดือนอะไรประมาณนี้ และหลังจากนั้นก็ไปต่อวีซ่าที่ประเทศอิสราเอลอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ต้องนัดเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์ แล้วก็จะเอาเอกสารทุกอย่างที่เตรียมไว้เพื่อที่จะไปสัมภาษณ์ แล้วเขาก็อาจจะพิจารณาเลื่อนให้ดูว่าเออเราจะได้กี่เดือนก่อน จนกว่าจะได้แบบ ถาวร แต่คำว่าถาวรตรงนี้ก็คือ 1 ปีนะคะ 1 ปีนี้ก็คือคุณสามารถทำงานได้ คุณสามารถทำอะไรได้ คุณเป็นพลเมืองของเขา แต่คุณยังไม่ได้สัญชาติ เพราะว่าสัญชาตินี้คือจะต้อง 4 ปีถึง 5 ปีไปก่อน อันนี้ในเคสของคนที่แต่งงาน จะไม่รวมตั้งแต่ตอนแรกที่เราไปนะ จะรวมตั้งแต่สถานภาพของวีซ่ามันเปลี่ยน เขาเรียกจาก B1 B2 แล้วก็มาเป็น A5 เมื่อไหร่ที่เราได้ A5 วันนั้นเป็นวันแรก ที่เขาจะเริ่มนับไปอีก 4 ปี แล้วก็ 5 ปี เราถึงยื่นเรื่องเขาเรียกคำว่าบากาชาก็คือยื่นเรื่องเพื่อที่จะขอสัญชาติของประเทศอิสราเอล แต่ละปีแต่ละปีเราก็ต้องไปต่อวีซ่า ถ้าเราอยากจะกลับเมืองไทย เราก็ต้องขอวีซ่า enter เพื่อที่จะสแตมป์อยู่ในพาสปอร์ต เวลาเรากลับมาที่อิสราเอล แต่ถ้าเกิดเรามีแค่วีซ่าที่จะอยู่ในประเทศอิสราเอล แล้วเราไม่มีวีซ่า enter ตัวเราก็จะเข้าในประเทศอิสราเอลไม่ได้ด้วยนะคะ มันจะมี 2 วีซ่าวี permit ทำงาน แล้วก็เป็นวีซ่า ที่จะกลับมาที่เมืองไทย เรื่องที่อยากจะบอกกับพวกน้องๆใหม่ๆ ที่มี plan ที่มีหลายคนที่ถามเข้ามา คุณจะรู้จักถ้าเกิดคุณรู้จัก ผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนอิสราเอล คุณบอกไปได้เลย เอาคลิปของพี่อามี่เนี่ยไปให้เขาดู แต่ถ้าเกิดคุณพูดภาษาอังกฤษได้ คุณฟังจากพี่อามี่เนี่ย แล้วก็อธิบายให้เขาฟังว่าจากคนที่เคยอยู่ จากประสบการณ์ที่ตัวเองอยู่ เขาจะได้เข้าใจเหมือนตัวเราว่าสิ่งไหนที่เขาต้องเตรียม ฝ่ายหญิงจะต้องค่อยๆถามข้อมูล เพราะว่าถ้าเกิดคุณมี plan อยากจะมาอยู่ในประเทศอิสราเอลจริงๆ สิ่งพวกนี้มันสำคัญมากกับพวก detail หรือข้อมูลของทั้งสองฝ่ายที่จะ เอาไปเสนอให้เขาว่าเราคบกันอยู่จริงๆเราต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในประเทศอิสราเอลในฐานะแฟนหรือว่าคนแต่งงานหรืออะไรประมาณนี้ขนาดคนที่เขาแต่งงาน จาก ประเทศ ต้นทางมาเรียบร้อยก่อนที่จะมาอิสราเอล มีลูกด้วยกันแล้วทุกคนต้องทำอย่างนั้นหมดลูกอาจจะได้สัญชาติเลยเพราะว่าแต่งงานคือพอเขามีลูกกับฝ่ายชายซึ่งเป็นฝ่ายชายเป็นคนอิสราเอลเนี่ย เขาจะได้สัญชาติเลยเพราะว่าผู้ชายเขาจะได้แจ้งทำพาสปอร์ตให้กับลูกเขาได้โดยที่เขาจะต้องเอาตรวจ DNA หรือ แจ้งไปว่าเขาได้รับรองบุตรคนนี้เป็นบุตรของเขาแล้วเขาก็เอาเอกสารของเด็กคนนี้ไปที่สถานทูตเขาก็สามารถออกพาสปอร์ตให้เด็กได้เลยเด็กได้ทันทีแต่แม่จะยังไม่ได้แต่แม่จะไปได้ก็เพราะว่าแม่จะเป็นวีซ่าตามลูกไป พอไปถึงประเทศอิสราเอลทุกคนจะต้องดำเนินเรื่องเหมือนกันไม่ว่าจะในฐานะที่เป็นแฟนหรือในฐานะที่เป็นเมียหรือว่าในฐานะที่เป็นแม่ของลูกซึ่งเรามีลูกด้วยกันแล้วจะต้องอยู่ในกระบวนการด้วยกันจะต้องไปสัมภาษณ์ปีต่อปีต่อปีต่อปีจนได้สัญชาตินะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนการทำแต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกคนที่มาฟังคลิปนี้อาจจะมองเห็นดูแบบ ยุ่งยากขนาดนั้นเลยเหรอใช่เพราะว่าประเทศอิสราเอลเนี่ยอย่างหนึ่งเลยนะคะ เป็นประเทศของเมืองยิวคนยิวที่เขามีประเทศนี้ขึ้นมาซึ่งมันแค่ประมาณ70กว่าปี ที่มีประเทศอิสราเอลเนี่ยเขาต้องการให้พื้นดินผืนนี้เป็นของคนยิวจริงๆแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นหน้าตาที่ไม่ใช่ยิว แล้วก็ไม่ได้มีสัญชาติยิว มาอยู่ในประเทศอิสราเอลเนี่ยเขาไม่ค่อย welcome เท่าไหร่คือเขาไม่ค่อยอยากจะต้อนรับเท่าไหร่เขาเหมือนว่าเรามาแบ่งพื้นที่ของคนของเขา แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องมาอยู่จริงๆเพราะว่าแต่งงานหรือเรามีแฟนหรือเราอยากจะมาอยู่เนี่ยเราจะต้องทำตัวเราให้เขารู้ว่าเรามีความจริงใจที่จะมาอยู่ในประเทศของเขา ทุกขั้นตอนมันมียากง่ายแต่ ความง่ายอ่ะมันน้อยนะคะแค่อยากจะเตือน เดี๋ยวพี่อามี่จะเอามาเล่าอีกว่าการเตรียมเอกสารทำยังไงสำหรับคนที่ใหม่ๆที่อยากจะศึกษาแล้วอยากจะ เข้ามาอยู่ในประเทศอิสราเอล มีอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะพี่อามี่จะเอาเรื่องพวกนี้มาเล่าให้ฟังคือจริงๆแล้วอ่ะบางคนเขาจะมองว่าทำไมจะต้องมาที่ประเทศอิสราเอลด้วยประเทศอิสราเอลก็เป็นประเทศที่ไม่ได้น่าอยู่มีแต่สงคราม แต่จริงๆมันก็ไม่ได้หมดทุกอย่างคุณมาอยู่ในประเทศของเขาแล้วคุณจะได้รับความรู้สึกที่แตกต่าง ไปกว่าคนที่อยู่ในต่างประเทศที่มองคนประเทศอิสราเอล เข้าใจอ่ะเพราะว่าทั่วโลกตอนนี้ก็มีปัญหากันหมดไม่ใช่แค่ประเทศอิสราเอล แต่เขาก็ยังต้องอยู่คือทุกคนที่อยู่เขาก็จะดำเนินชีวิตของเขา ไป เหมือนเดิมทุกๆวันเขาไม่ได้คิดว่าอ๋อมีสงครามแล้วจะต้องมาจดจ่อจะต้องมาทำนู่นทำคือเขาไม่ได้คิดว่าโอ้เนี่ยประเทศเกิดสงครามเลยนะเราจะต้องมากังวลอะไรประมาณนี้ส่วนกังวลก็ยังมีกังวลแต่การที่ต้องดำเนินชีวิตต่อไปอ่ะมันก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะคะอยากจะฝากนะคะถ้าใครชอบเรื่องที่อยากจะให้พี่อามี่มาเล่า เรื่องราวว่าในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงคนไทยคนหนึ่ง แล้วอยากจะมีชีวิตกับคุณแฟนและก็คุณสามี และจะติดตามคุณแฟนและก็คุณสามีมาในประเทศอิสราเอลต้องเตรียมตัวแบบไหนบ้างนะคะใครที่กำลังมองหรือมีความคิดที่จะอยากมาอยู่ในประเทศอิสราเอลถ้าช่องของพี่อาเมียมีข่าวสารและมีประโยชน์ เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะได้เตรียมตัวในก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวพี่อามี่จะมาอัปเดตข่าวให้ว่าควรจะต้องเตรียมตัวยังไง และต้องทำยังไง พี่อามี่จะบอกแนวทางว่าควรเตรียมตัวแบบไหน ให้มันง่ายเวลาเราจะต้องเจอปัญหานะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย.